หนูโดนเพื่อนหยุมหัวบ่อยมากเลย เวลาหยอกล้อกันจะส่งผลอะไรบ้าง คนหนึ่งที่ชอบฉีดน้ำหอมใส่เส้นผม จะมีอันตรายหรือเปล่า สวัสดีครับ มาถึงรายการคุยกับหมอหมิง episode ที่สองกันแล้วนะครับ รายการนี้ก็จะเป็นรายการตอบคำถามเกี่ยวกับกับปัญหาทางด้านเส้นผม สุขภาพเส้นผม แล้วก็การดูแลแนวทางในการดูแลรักษานะครับ ก็มีคำถามจากทางบ้านมานะครับคำถามแรก หนูโดนเพื่อนหยุมหัวบ่อยมากเลย เวลาหยอกล้อกันจะส่งผลอะไรบ้างไหมคะ การหยุมหัวเท่าที่ผมเข้าใจนะครับ น่าจะเป็นการแบบขยำเส้นผมนะครับ เออ อันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมร่วงได้ การที่เราดึงผมนานๆ ผมร่วงนานๆในตำแหน่งนั้น การโดนดึงนานๆเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงที่จะทำให้เส้นผมบริเวณนั้นเนี่ยมันไม่ขึ้นได้เลย ก็มีเหมือนกันครับในอนาคต ก็อาจจะมีบางคนที่มีปัญหาทางด้านสภาพจิตใจของตัวเอง และทำให้เครียดทำให้มีการดึงผมตำแหน่งนั้นบ่อยๆ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมร่วง แล้วก็ไม่ขึ้นได้ อันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ ส่วนปัญหาที่สองนะครับเป็นคนหนึ่งที่ชอบฉีดน้ำหอมใส่เส้นผม จะมีอันตรายหรือเปล่าคะ แฟนชอบคนผมหอมค่ะ อาจจะต้องบอกว่าในน้ำหอมเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบหลายๆส่วนนะครับ อย่างเช่น หัวน้ำหอม สารกันเสีย สารสังเคราะห์อื่นๆนะครับ แล้วก็บางยี่ห้อเนี่ยอาจจะผสมทั้งแอลกอฮอล์ทั้งพาราเบน ทั้งพาทาเลตด้วยนะครับ ก็ยิ่งทำให้หนังศีรษะของเราเนี่ยซึ่งเป็นส่วนที่บอบบางเนี่ยครับ มันก็มีโอกาสที่จะมีการอักเสบ มีการระคายเคืองได้ง่ายนะครับผม อันนี้ก็อาจจะต้องระวังหลีกเลี่ยงนิดนึงนะครับผม ถ้าเกิดเป็นไปได้ไม่ฉีดน้ำหอมเข้าตรงหนังศีรษะได้ยิ่งดีนะครับ หาวิธีอื่นดีกว่านะครับ คำถามต่อมานะครับ การนอนดึกมากๆ มีผลต่อผมร่วงผมบางหรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยสุขภาพของร่างกาย ถ้าเกิดสุขภาพของร่างกายของเราเนี่ย drop ลง สุขภาพร่างกายเราไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับทำให้ทุกๆอย่างในร่างกายเนี่ย มัน drop ลงได้เหมือนกันนะครับ เส้นผมก็เหมือนกัน การที่เราสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง นอนไม่ค่อยพอ ทานอาหารได้ไม่ค่อยเต็มที่ขาดสารอาหาร บางทีก็ทำให้ผมร่วงได้เหมือนกันนะครับผม การชาดอกอัญชันที่คิ้วเนี่ยทำให้คิ้วดกได้ไหมครับ ซึ่งสารสกัดจากดอกอัญชันมันจะมีตัวหนึ่งที่มันมีฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์ ไฟว์ alpha reductase นะครับ ตัวนี้มันก็จะช่วยทำให้มีการกระตุ้นการเจริญของตัวเส้นผม หรือว่าเจริญของตัวคิ้วได้นะครับ ถ้าเกิดเราเอาไปทา ในสารของตัวอัญชันเนี่ยมันอาจจะมีสารหลายๆส่วนประกอบกัน ส่วนหนึ่งอาจจะมีส่วนผสมที่ช่วยทำให้มีเส้นผมเส้นคิ้วยาวขึ้นช่วยเจริญได้ แต่ว่ามันอาจจะมีสารส่วนอื่นประกอบอยู่ด้วยซึ่งอาจจะทำให้เราระคายเคืองได้ ยังไงเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดอยากจะให้คิ้วหรือว่าผมส่วนไหนที่ดูหนาแน่นมากขึ้นนะครับ อาจจะใช้เป็นตัวเซรั่มโดยเฉพาะของทางเราได้ยิ่งดีนะครับผม เพราะว่ามันจะได้มีส่วนผสมของสารที่ช่วยดูแลตรงนี้ได้โดยตรงเลยนะครับ มาถึงคำถามถัดมานะครับผมงอกก่อนวัยแก้ยังไงได้บ้างคะบางคนเนี่ยตั้งแต่สิบกว่ายี่สิบกว่าก็เริ่มมีการงอกได้ก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็อาจจะถือว่าเป็นการงอกก่อนวัยได้เหมือนกันนะครับการที่ผมงอกยิ่งงอกเร็วเนี่ยอาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับสาเหตุหลักอันแรกก็คือเรื่องของกรรมพันธุ์เลยกรรมพันธุ์เนี่ยอันนี้เป็นสาเหตุหลักเลยนะครับส่วนสาเหตุรองลงมาสาเหตุอื่นๆก็คือเรื่องของสภาพร่างกายต่างๆนะครับการนอนน้อยการขาดสารอาหารนะครับทานอาหารได้ไม่ครบหมู่การที่มีโรคประจำต่างๆนะครับก็มีโอกาสที่จะทำให้ผมงอกก่อนวัยได้เช่นกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยครับการมีความเครียดการไม่ออกกำลังกายนะครับก็อาจจะมีผลทำให้ผมงอกได้เร็วเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะลดความเสี่ยงของผมงอกก่อนวัยตรงนี้นะครับอันดับแรกเนี่ยครับลดความเครียดลดการสูบบุหรี่ทานอาหารให้ ครบทุกหมู่นะครับอาจจะเสริมอย่างเช่นตัว antioxidant อย่างเช่นพวก astaxanthin หรือว่าโคคิวเทนนะครับก็จะช่วยตรงนี้ได้นะแล้วก็ถ้าเกิดเรามีโรคประจำตัวบางอย่างอย่างเช่นไทรอยด์นะครับก็อาจจะต้องรักษาโรคประจำตัวอันนั้นนะครับเพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่จะทำให้ผมงอกผมร่วงก่อนวัยได้สำหรับท่านใดถ้าเกิดมีคำถามเพิ่มเติมยังไงสามารถทักเข้ามาถามเราได้นะครับแล้วก็ในส่วนของการดูแลรักษาเส้นผมนะครับท่านใดมีปัญหาเรื่องของผมร่วงผมบางผมร่นขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับทักมาสอบถามเราได้นะครับเราจะได้ช่วยประเมินแนวทางการรักษาที่ถูกต้องและเหมาะสมต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับ